นะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมจะพามาตามต่อนะครับ ช่องอำพลเพิ่นขอเลขอยู่หลักกิโลจอมปลวก หรืออยู่ศาลตาเซ่ยายมี่นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นก็ขอเข่านะครับท่านผู้ชม เลขเข่า เดี๋ยวมาตามต่อนะเพิ่นนี่ เพิ่นกำลังตั้งกล้องครับ นักกวนนี่ นักกวนหรือว่าอำพล Channel นะครับ หลังจากนะครับ หลังจากคุณป้าสถาพรนะครับ ได้ขอโชคลาภเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นะครับ อำพลกำลังเตรียมนะครับ นะครับ ที่ของเซ่นไหว้อยู่หั้นเป็นคือของคุณป้าสถาพรนะครับ เพิ่นมาเซ่นไหว้นะครับ ตามี โอ้ย ตาเซ่ยายมี่นะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลักกิโลจอมปลวกแห่งนี้นะครับ
งวดนี้ 1 กรกฎาคม ปี 2516 นะครับ ช่องอำพล Channel ยังมั่นใจพี่มาวิน
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ ผมยังมั่นใจว่าศาลตาเซ่ตาจันยายมีเพิ่นจะให้โชคผมอีก ครับ งวดนี้งวดที่ 3 ครับ อย่างแน่นอนผมมั่นใจขนาด
สองงวดซ้อน
สองงวดซ้อนครับ เข้าสองงวดซ้อน
งวดนี้เป็นงวดที่ 3
งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ
งวดที่ 3
นี่ครับ
นะครับ แต่ว่ากะเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ช่องอำพลกะเป็นแค่สะพานบุญให้ท่านผู้ชมนะครับ มาขอโชคลาภนะครับ แต่คือเราตั้งใจมาขอจริงๆนะครับ แต่ว่าจะเข้าบ่เข้าก็อยู่ที่ตากับยายแล้วนะ
ใช่ครับ
พี่มาวินเนาะ
แต่ถ้าตายายเพิ่นสิเมตตาเนาะ นักกวนเนาะ
แม่นครับ
หวังว่าเพิ่นก็สิเมตตา เพิ่นก็สิให้คือเก่าล่ะนักกวน
แม่น เพิ่นก็สิให้อีกอะเนาะ
ครับผม ครับ
วิวนะ
ปาดโธ่ สมัครคักมื้อนี้
บ่ธรรมดาเด้
ท่านผู้ชม อำพล Channel กำลังขอโชคลาภนะครับ เป็นงวดที่ 3 นะครับ งวดสองงวดนั้นเข้าติดต่อกันมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC
อีเบอร์นะครับ ขอโทษ ว่าง
ได้ ได้
ว่างไม่น้ำเนี่ย
งวดที่ 3 กับปัง
เฮาก็เอาในเลข
ถ่ายคลิปได้บ่เนาะ มันคืออยากอายแต่เนาะ บัดนี้คนหุ่มหลายแต่
อำพล
เอาคนกำลังดัง
อำพล Channel กำลังดังด้วยกัน
เพราะว่าที่แล้วคนอื่นเขาก็มาถ่ายกันไม่ปังมาถ่ายคนเดียวปังเลย
แม่นบ่ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุด้วยน้ำกันงวดนี่
กราบสาธุเด้อศาลตาเซตาจันยายมีลูกหลานดีใจที่มีโอกาสกลับมาไหว้อีกเป็นคือมาครั้งนี้มาขอโชคเป็นงวดที่สามสองงวดที่ผ่านมานี่ก็ลูกหลานต้องขอขอบคุณที่มอบโชคให้ FC ทุกๆท่านได้นำไปเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล มาครั้งนี้ก็ยังหวังว่าศาลตาเซตาจันยายมีจะมอบโชคลาภให้อีกงวดวันที่อะไรก่อนเนี่ย
วันที่ 1
กรกฎาคม
ขอโทษหลายๆนะครับ 1 กรกฎาคมปี 66 นะครับ
ครับต่องวด
ขอให้มาอีก
ต่องวด
งวดที่ 3ตรงๆเต็มๆเด้อบอกไปบ่ถือเป็นจนเขินยังไงหรอกต้องขอโทษหลายๆเด้อ FC
ครับ
บ่เคยมี YouTube มาถ่ายสิผมก็เขินเด้อนะครับอ่ะจังไดก็ขอให้มาอีกเด้อศาลตาเสียตาจันยายมีลูกหลานก็เป็นสะพานบุญให้ FC ทุกท่านที่ได้มีโชคไปนำกันนะครับสา
สาธุสาธุสาธุ
เขินแห้งเลย
ตาเซยายมี
มาทำบุญเขามานำกัน
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะครับที่นี่ผมจะขออนุญาต FC ทุกท่านนะครับหยิบเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ เพื่อจุดขอโชคลาภ
ขนาดนี้บ่
สุดยอดครับ
เออพี่โถ
เบื้องหลังนะการเขย่า
<laughs>
เขย่าให้โล
เอาเด้อ
เอาอันนั้นคือว่าได้เอาไปแท่ง
ฮะโอ้แล้วคาตำมันออกกับว่ากันไปเนาะ
นะครับได้ออกมาแล้วนะ
เรียบร้อยนะครับ
คือเลขธูปนี่จอมพ้นมาขอนี่สองงวดติดๆนะครับ ไม่พลาดเลย
ครับ
นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับโอเค
ที่สามก็สิปังอยู่แล้ว
ปังแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมอ้าวไม่ขอยไปใช่ละเอาไม่ขอยญี่ปุ่นโอ้ยลืมนั่งบอกอย่างเดียวเพราะเอาไม่อีกของ
เอาไม่ไปว่ะ
อามนี่ก็ตลกตลอดเนาะ
ตลกว่าเป็นอย่างในทางนี้เขินพร้อมได้ตอนนี้ตอนเนี้ย
เออ
เฮ็ดหยังบ่ถือกันได้เนี่ยมือใหม่สั่นไปหมดแล้วตอนเนี้ย
สั่นไปเบิดแล้ว
เบิ่งเด้อดงพอดินเด้อ
เคยถ่ายแต่เพิ่นบ่เคยถือถ่ายจักเที่ยแหม
เอาสั้นรุ่นรุ่น
ตามเข้าโชคเข้าแต่ป่าช้า
ละเอียดตัวเป็นดิเนาะ
โอ้ยเกือบตาง
ป่าช้าอย่างเดียวเลย
ขอให้ตรงๆครึ่งงวดที่แล้วเด้
อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเนาะครับคนที่เป็นขอนะครับ
คนมีเส้นนะครับคนมีเส้นนะครับ
วันนี้นะคนขอจะยัง
ขอเลขธูปกับเซียมซี
โอเคจัดเลยครับ
คือมาขอเนี่ยก็คือเลขธูปกับเซียมซีแล้วก็ให้ดูที่หลักกิโล
อ๋อ
หลักกิโลน้ำ
ก็คือจุดโฟกัสก็คือหลักกิโล
อ๋อ
คือมาหันกับซี่ไปอยู่เด้2079
โอ้
ก็คือบางครั้งเนาะเหมือนตากับยายมันบอกให้สี่มือไปเนาะนะครับ
ไม่ต้องออกกันวะ
สงสัยต้องออกเนี่ย50นี่กับ16นี่
แม่นมีโอกาสครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นเซียมซี่กันครับท่านผู้ชมนะครับ สาธุเด้อศาลตะเซตะจันยายมีลูกหลานสิขอเขย่าเซียมซี่เพื่อขอโชคลาภให้ FC ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้ ได้มีโชคมีลาภไปปลดหนี้ปลดสินงวดของวันที่1กรกฎาคมปี 2566 ขอให้มาตรงๆ3ตัวแตกของเลขไทยรางวัลที่1เด้อ
สาธุสาธุตรงๆเด้อ
สาธุสาธุสาธุตรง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 ปังปังเลย
เอาลงทำไมเลย
ออกสามใหม่
เอา
ทั้งสามตัวเลย
แต่เป็นคนละทางเลย
หรือห้านี่
อ้าว
เอาให้คนเลี้ยงเอาให้คนเลี้ยงเอาเด้อเลี้ยงจังไหนเอาสิเลี้ยงจังไหนเอา
คนนะคนอย่าพึ่ง
เอาสั้นบ่
สี่เลย
ลุงสี่ป่ะ
เอาสิเลย
เอ้า
058
058อยู่ในหลักกิโลมีหมดเลย
มีหมดเลย
มีหมดเลย
058นะครับท่านผู้ชม
058นะครับท่านผู้ชมนะครับ
อำพลเขย่าเซียมซีออกมาพร้อมกันเลยนะครับสามไม้
คือตากับยายตาเซตาจันยายมี่นี่เรามีอยู่3ท่านเนาะที่อยู่นี่เนาะเราหยิบออกมาคนละไม้เลย
คนละไม้โยนให้คนละไม้เลยดิ
เดียวเดียวเลยนะควัน
กระจายเลยแตกออกเลยบ่เคยเขย่าเซียมซี่ออก3ไม้ทั้งสี่ครั้งแรกเลยนะครับที่นี่เลย
อัศจรรย์มากนะครับท่านผู้ชม 058 นะครับ
ปัง
สวยๆเลยครับท่านผู้ชมเลขสวยมาก
058ไว้งามๆเลยนะ
เอาเดี๋ยวจะให้อำพลซันไว้นะครับซันไว้ก่อนซันไว้ก่อน
สั่นกับชันไว้
ซันไว้
แต่ว่าทางนี้คือสั่น
ขอซัน
ใส่ตัวเลขให้ผมเบิ่งน้ำแน่
058นะครับเหมือน
อะไรสั้นให้หน่อย
จันยายมี่นี่เราจับคนละไม้แบบดึงขึ้นมาจังซี่เลยครับ แบบปิวออกมา
ซันไว้ก็
นะครับเหมือน
แปลเป็นภาษาไทยคือตั้งไว้นะครับท่านผู้ชม
นะครับ
ตั้งทิ้งไว้กับขอบโต๊ะ
นะครับ
ประมาณนี้นะครับ
058นะครับโอ้โห
เลขเซียมซีอำพลเขย่ามาครั้งเดียวหล่นสามไม้เลย
ขนลุกเลย
กระโดดมาพร้อมกันเลยนะเมื่อกี้
คือใจเราเนี่ยเราเขย่าเนี่ยอยากให้ได้ทีละไม้ละไม้เนาะคือไม่คิดมาก่อนว่า
058
จะออกมาพร้อมกันสามไม้
ตรงๆเลยอ่ะวิน
กระจายไปเลย
อยู่ตรงหลักกิโลอ่ะ
เงือจะแตกเงือจะแตก
เอ๊ะเตะ
สามใหม่
แล้วพ่อมันดัง
แต่ว่า
ปังๆยังไง
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับท่านผู้ชม ผมมาขอได้จริงๆนะสามงวดงวดนี้งวดที่3นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็เว้าไว้ตลอดแล้วเนาะบ่แม่นว่าต้องมาเชื่อไปหมดทุกตัวนะครับ แต่ว่าเพิ่นให้อีหลีงวดนี้งวดที่ 3นะครับโดยเฉพาะเลขธูป
ครับ
จุดครั้งนี้ครั้งที่ 3นะนุ่มอาม
เก้ามาแล้วเก้ามาแล้วเลขธูป
เท่าที่ผมเห็นอำพล Channel เขาเขย่าเซียมซีจะไม่เคยหล่นสามไม้อย่างนี้นะ
บ่
แต่ครั้งนี้มีการหล่นสามไม้ครั้งเดียวเลย
แล้วแตกไปคนละที่ละทาง
ถูกต้องครับผม
นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือทำไมถึงออกสามไม้ เพราะว่ามีศาลหลักๆสำคัญเลย คือตะเซตะจันยายมีนี่คือสามไม้ท่านหยิบออกมาคนละไม้เลยนะครับ กระจายออกมาเลย
เอาละครับท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
สมมติว่า
05
เดี๋ยวมาดูเลขธูปที่อำพลจุดนะครับท่านผู้ชม
ศูนย์เหรอเป็นศูนย์
เป็น0950
เป็น
950
950ใช่ไหมหรือว่า960แม่นบ่ป้าต้อย
950
950บ่
950ครับโอ้โหเลขตรงกับธูปเสี่ยงทาย
950เลขเซียมซี่850นี่เนาะ
50
959หรือเปล่า
959บ่อ๋อไม่ใช่ศูนย์ใช่ไหมตัวสุดท้าย
ไม่ใช่ศูนย์เลยบ่
เป็นเลขเก้า
959
959
เออเนี่ยชัดเจ๋ว
มาแล้วบ่
มาแล้วเลข
ธูปนะคะ959
959ก็แล้วกัน
นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ
959
959หรือ969นะครับท่านผู้ชม
969
969 959อ่ะตามนั้นนะครับ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ
959หรือ969
มีโคขอ
เสากิโลจอมปลวกนะคะอะไรค่ะ
959 969อ่ะตามนั้นนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมตามนั้นนะครับ
969
เลขธูปที่อำพลจุดได้นะครับนี่ก็เป็นเสาหลักกิโลนะครับ
เลขที่ออกมาแบบนี้
นี่นะครับ
ถ้าตามที่เลขคำว่าขาดแต่เนาะ209 9ทีนี้เลขขาดไปเราก็เอาส่วนที่เหลือเลยคือที่มองเห็นเลย959ครับเอาที่มองเห็นในปัจจุบันไปเลย
969 960อะไรนั่นเลขเก้าเก้ามันติดลบแล้วมันขาดไปแล้ว เป็นหาอะไรปะ 9695 ครับผมแต่คอนเฟิร์ม
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนสนะ
ขอขอบคุณอำพลนะครับผมนะ ที่ให้โชคให้ลาภ
ยินดีครับยินดี
ที่นู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง แล้วก็จะไปเริ่มซ่องไอ้เลขจอมปลวกได้ไหนมองเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เน้นหลักกิโลเนี่ยอำพลมันบอกกันว่า
โอ้
เห็นว่า
แม่นมันหันในซองฟังนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่ทันให้เพิ่นให้ข้างหน้าคือเรา
อ๋อ
ก็บ่แน่อาจจะให้ข้างหน้าถึงสามงวด
อ๋อ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ข้างหน้าก็คือ2079นี่บ่
ท่านให้เห็นตรงนี้ก่อน เห็นตรงนี้จนหนำใจจนจุใจก่อนนะครับ แล้วก็จะตาเซตอาจารย์ยายมีเนี่ยถึงจะให้ดูข้างๆวันนี้อาจจะมา
ด้านหน้า
ก็ได้
2079 กับ 27เหมือนเดิม
เพราะว่าตอนนี้ศาลนี่เพิ่นเปิดให้เห็นหลักกิโลเลขตัวด้านหน้าอย่างเดียวเลย
นี่คือปลวกด้านหลังนะครับท่านผู้ชม
เหลือเลขที่ขาดไปอยู่นะครับ มี79ยังไม่มา
จอมปลวกที่อยู่ด้านหลังนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขไหมครับ
นะครับ ขอขอบคุณอำพลเหมือนเดิมนะครับผมนะ
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ครับ
ด้วยโชคดี
ครับผมขอบคุณครับผมท่านผู้ชมนะครับโอเคครับตามนั้นครับก็นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับช่อง YouTube หลายๆช่องที่มาถ่าย
นี่นะครับ
การกับหลักกิโล
จอมปลวกที่
นะครับเด้อ
หลังหลักกิโลนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ตีเป็นเลขนะครับอ่ะตามนั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นั่นขึ้นมาเมื่อวานน่ะ
ยังนั่นน่ะ
ไม่ทับข้ออยู่เขาไปเขาฝันเขา
อ้าวกับ036ไปแล้วล่ะ
เออ
036กับ096ตอนน่ะมันบ่แมนอยู่ตอนนี้ไหม
แม่นน่ะ
ก็นะครับติดตามช่องอำพลนะครับ เสี่ยงโชคนะครับ ในการจุดธูปแล้วก็เซลเซมซี่แล้วก็พาเบิงท่านพาท่านผู้ชมเบิงตามนะครับ ตามศาลที่พังนะตาเซ่ย่ายมี่เลขที่18ก็นะครับ
เป็นหาเป็นหก
ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมตามนั้นนะครับ
969บ่ครับ
เดี๋ยว
โอ้ลางคนก็ว่าหา
เจ้าใหญ่คอยตีเลขได้แต่คอยตีเลขนี่ปุ๊บหลายโตเลย
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก็ขอให้เลขที่อำพลขอในงวดนี้นะครับ ขอให้เข้าปังๆนะครับตรงๆนะครับ ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนต์หนุ่มอาร์มคนเดิมอำพล Channel ป้าทูแหลกคนเดิมด้วยนะครับผมและป้าทิพย์ด้วยนะครับ คลิปหน้า EP หน้าค่อยพบเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ปังๆโชคดีรวยๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
เป็น9 9